สวัสดีครับผม รายการพระเครื่องยอดนิยมนะครับ EP ที่ 157 นะครับ พระเครื่องยอดนิยมนะครับ นุ้ยพระบ้านนะครับ วันนี้สุดยอดพระเก่าๆ ที่สวยหลายรายการนะครับ นำมาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ตามนี้เลยนะครับ หรือเข้าไปชมในช่องหลักกันได้นะครับ EP ที่ 157 ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมและกดติดตามขอให้เฮงๆ รวยๆ กันทุกท่านนะครับ เหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ ติดประกาศนะครับ ติดรางวัลมานะครับ แล้วก็พระปิดตานะครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เหรียญหลวงปู่ฝั้นนะครับ วัดป่าถ้ำขาม เหรียญหล่อเก่าหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับ 2469 เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ เหรียญจักรพรรดินะครับ ชินราชนะครับ ปี 15 และพระเก่าๆ ที่สวยอีกเยอะนะครับ พระมเหศวรสายเหนียวนะครับ กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณนะครับ เหรียญลีลา 25 ศตวรรษ หลวงพ่อทิมสร้างและปลุกเสก สวยๆ เก่าๆ นะครับ หลวงพ่อเงินก็หล่อโบราณเก่านะครับ ชมภาพทางไลน์นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ